น้องวัวน่ารักจะตายฮัลโหลโอ้ยโอ้ยโอ้ยใบ ใบพัดติดเครื่องเคยเห็นวัวกลางร่มปะ โอ้โหต้นไม้แล้วไปไงวะเนี่ย โอ้ต้นอะไรวะเนี่ยไปไงอ่ะ นี่ไง <laughs> ใครมันนำทางวะ ไปไงเนี่ยโอ้โหเฮ้ย ไปได้ปะเนี่ย อุ้ยยังไปได้อีกว่ะ โอ้โหทรหดจริงๆแค่ใช้ต้นปาล์มปะเนี่ย ใช้ต้นปาล์มเหรอวะเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะโอ้ยทางนั้นน่าเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงว่ะ ผมต้องเอาวัวนี่ขึ้นไปให้ได้ โอ้แล้วต้นมันไม้ต้นไม้บังหมดเลยอ่ะ อุ้ยจะตกจะตกจะตก จะตก <laughs> จะตกแล้ว จะตก เอาไงดีวะ ตกขึ้นได้ไงเนี่ย เอ้ยยังขึ้นได้ว่ะยังขึ้นได้ยังขึ้นได้โอ้โห ถือเป็นทางที่ทรหดมากทุกคน จะตกแล้วทุกคน <laughs> มันเป็นทางโคตรทรหดเลย เดี๋ยวต้องปีนเสาไฟฟ้านี่อีก ไปกัน ตึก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  โอ้โห มาขึ้นเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วย โอ้ยเกือบตกเกือบตก ขึ้นตึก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  <laughs> เออ ดีนะมันมันสามารถฟื้นกลับมาได้บนทางอ่ะ อุ้ยอุ้ยจะตกอีกแล้วจะตกอีกแล้วต้องวิ่งทางนี้ต้องวิ่งวิ่งไปเลย วิ่งด้วยความเร็วสูง โอ้ยนี่มันท่อแก๊สนี่หว่า กูจะลื่นมากเลยเนี่ย ทางนี้ต้องวิ่งครับมันมันอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงมันเป็นทางลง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 อะไรวะ วิ่งไปวัวน้องน้องน้องวัวน้องวัว นั้นวัวต้องไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย ปัง วัวขึ้นบันไดอีกแล้ว สุดใจปรารถนา <coughs> วัวขึ้นบันได วิ่งไปควิดแม่งเลยเนี่ย เฮ้ย วัวตกมันเหรอวะเนี่ย เออมาละไปเดี๋ยวมันท่อแก๊สนี่แหละ มันยิงตลอดเลยวิ่งวิ่ง เอ้อ วิ่งขึ้นให้ไววิ่งขึ้นให้ไว โอ้ทางนี้วิ่งไม่ได้ ทางนี้ต้องวิ่งครับทางรถไฟเดี๋ยวตกล่องเดี๋ยวตกล่องเดี๋ยวตกล่องไปไปไปอุ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่น่าไปดูเลยขึ้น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  เฮ้ยเฮ้ยวัววัวสไลด์วัวสไลด์ วิ่งให้ได้วิ่ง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 อย่างเดียวมันยิงเราอะวิ่งวิ่ง เฮ้ย วิ่ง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  เราต้องถึงไอยานอวกาศนี้ได้เอ้ยเครื่องบิน โอ้ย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 ตกจะตกจะตกจะตกดีนะขึ้นไอ้นี่ทันเอ้าหน้าทิ่มหน้าทิ่มหน้าทิ่ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกจะตกแล้ว ดูดิฮอมาแล้วฮอมาแล้วมันจะยิงเราอะ วัวมันก็ไม่เว้นนี่ดู โอ้ยทางมันขรุขระไปหน่อยวะ เดินกันต่อไป อย่าหยุด ฝากแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดอะไรก็แชร์ไปนะครับแชร์ไป นี่จะค่ำแล้วเนี่ยหกยี่สิบเก้าแล้วอ่ะ ต้องมืดแน่นอนเลย วิ่งไปวิ่งไป อุ้ยนี่มันล่มนี่หว่าทำไมเขาเอามาตั้งตรงนี้ เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยวิ่ง อุ้ย ชนแม่งเลย <laughs> เราต้องไปทางไหนวะ ไปถึงสิบไปถึงสิบไปเลย นั่นวัวมาแล้วนั่นวัวนั่นวัวอ๋อนี่ไงตั้งขึ้นตั้งขึ้นมาแล้วตั้งขึ้นมาแล้ว ทำเขาละ <laughs> กดหาไปเลย ขึ้นบันไดต่อ วิ่งต่อไปโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ เขาจะไม่เป็นน้องวัวบ้างเหรอน้องวัวน่ารักจะตายฮัลโหลโอ้ยโอ้ยโอ้ยใบ ใบพัดติดเครื่อง วิ่งไปวิ่งไปเราจะไม่ตกเด็ดขาด ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วโอ้ นั่นวัวนั่นวัวนั่นวัววิ่งซ้ายขวาวิ่งซ้ายขวามีลูกบอลเยอะเลย วิ่งไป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 เจะเจะเจะ เจะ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  เจะเฮ้ยเจะ โอ้ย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  วิ่งไปอย่าหยุดวิ่งไปอย่าหยุดด้านหน้ามีคนด้วยน่ะ โอ้โห โอ้โหดูดิ ทุกคนดู มาเป็นกระบวนกองทัพเลย เอ้ยจะตกมันจะเลี้ยวไปทำไมแล้วน้องวัว น้องวัวจะเลี้ยวไปทำไม วิ่งวิ่งชนลูกบอลไปเลยดีกว่า ปุ๊บโอ้โหดงลูกบอลดีกว่า แล้วทางทางไหนวะ เอาร้องก่อน เฮ้ยผม มาสุดเส้นทางแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวลองวนไปดิ ก่อนมีทางลง มันวัวจะไม่อยู่แค่นี้หรอก เฮ้ยหมดแล้วจริงๆ เส้นทางเราจบแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้แค่มาเทสเฉยๆนะครับทุกคนขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะ เคยเคยเห็นวัวยิงวะ ยิงได้เนี่ยยิงได้ปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยยิงไม่ได้วะ ไอ้ย ถ้าวัวยิงปืนได้นะผมจะยิงแม่งเลย ขอกระโดดเป็นพิธีหน่อยจ้า เฮ้ยเคย เคยเห็นวัวกลางร่มปะ โอ้โห ไปทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวเจอกันบาย อุ้ยวัวตัดร่มเอง